สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ช่องของเราเป็นช่องที่ใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์และก็จะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะจะพูดถึงข่าวดีของแต่ละลัคนาราศีประจำเดือนสิงหาคมปี 2567 ค่ะ แน่นอนว่าดวงชะตาของคนเรานั้นมีทั้งด้านดีและด้านบวกเกิดขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องปกติธรรมดาของชะตาชีวิตเรานะคะ แต่ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ เราจะมาเจาะลึกว่าในเดือนสิงหาคมปี 2567 อะไรที่เป็นข่าวดี อะไรที่เป็นอิทธิพลด้านบวกของดวงดาว ที่แต่ละลัคนาราศีจะได้รับไปค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกุมค่ะ เกณฑ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมถือว่ามีความเข้มแข็งเป็นอย่างมาก คุณจะได้พบเจอกับความสบายใจมากยิ่งขึ้น มีเกณฑ์ที่จะได้เคลียร์ปัญหา มีเกณฑ์ที่จะรู้สึกโล่งอกโล่งใจ และชาวลัคนาราศีกุมคะ การโคจรโยกย้ายของดาวหลายดวงที่ได้เกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้ มีผลต่อดวงชะตาของคุณเป็นอย่างมาก ซึ่งแน่นอนว่ามันจะส่งทั้งอิทธิพลลบและอิทธิพลบวกต่อดวงชะตา ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเน้นที่อิทธิพลด้านบวกและด้านดีที่คุณจะได้รับนะคะ จากการโคจรโยกย้ายของดาวพระศุกร์และดาวพระเกตที่เข้ามาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์และสถิตอยู่ที่ราศีมังกร ย่อมส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีกุมได้เจอกับหนทางและวิถีทางที่เหมาะกับตัวคุณมากยิ่งขึ้นค่ะ สิ่งดีๆที่จะส่งผลต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุม ประการแรกนั่นก็คือ เรื่องของโชคลาภเรื่องของลาภปากลาภลอย เงินฟลุกฟลุก ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมเริ่มมีความเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้นนะคะ ถือว่าเป็นดวงชะตาที่มีความเข้มแข็งอย่างที่สมัยได้บอกไป ดังนั้นเกณฑ์ที่คุณจะมีโชค มีลาภ มีลาภลอยอย่างที่คุณคาดไม่ถึงหรือนึกไม่ถึง มันก็ย่อมเกิดขึ้นได้ และโดยมากแล้ว ลาภลอยมักจะมาจากสิ่งที่อยู่รอบข้างรอบตัวคุณค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของ เลขบ้าน เลขทะเบียนรถ เลขคอนโด เลขห้อง หรือแม้แต่อายุของคนใกล้ชิดคนใกล้ตัว อายุตัวคุณ เลขบัตรประจำตัวประชาชนของคุณ เลขที่เกี่ยวข้องกับความฝันหรือลางสังหรณ์ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะดาวพระเกศสถิตอยู่ที่ราศีมังกร สถิตอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตา ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่ชาวลัคนาราศีกุมจะมีความรู้สึกหรือมีลางสังหรณ์แปลกๆเกิดขึ้นในระยะนี้ค่ะ บางคนนะคะมีความฝันอาจจะนำความฝันเหล่านั้นมาตีความ ซึ่งความฝันที่สมัยได้กล่าวถึงนี้ มันก็อาจจะเป็นความฝันแปลกๆ เป็นแนวที่คุณไม่เคยฝันถึงเลยก็เป็นไปได้ค่ะ ที่แน่ๆเลยนะคะ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุม มักจะมีโชคลาภฟลุกๆเข้ามาทำให้คุณได้ชื่นใจได้ใจฟูค่ะ แม้มันอาจจะเป็นโชคลาภก้อนเล็กหรือก้อนที่ไม่ได้ใหญ่โตมาก ก็ล้วนแล้วแต่จะส่งผลดีต่อใจ ทำให้ชาวลัคนาราศีกุม มีความหวังและมีกำลังใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ในประการแรกนี้เป็นประการของโชคลาภฟลุกๆ สมัยก็มองว่าชาวลัคนาราศีกุมมีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะ ที่คุณจะได้รับของฟรี ได้รับของฝาก มีคนนึกถึงคุณ มีคนเอาลาภลอยมาให้ มีคนมาแนะนำ หรือมีคนมามอบบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณ ซึ่งสมัยก็มองว่าเป็นจังหวะที่ดีของชาวลัคนาราศีกุมเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ประการต่อมาประการที่2สิ่งที่จะส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีกุม จนเรียกได้ว่าเป็นข่าวดีหรือความโชคดีของคุณในเดือนสิงหาคมนี้ นั่นก็คือ ในเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการแก้ไขปัญหา ไม่ว่าชาวลัคนาราศีกุมที่ผ่านมาจะประสบพบเจอกับปัญหาใดก็ตาม บางคนเจอปัญหาทางด้านการงาน บางคนเจอปัญหาทางด้านการเงิน หรือมีปัญหาเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ มันจะมีจุดจบค่ะ มันจะมีความคลี่คลาย จะทำให้ชาวลัคนาราศีกุมจากที่เคยกังวลมาก ความกังวลเหล่านั้นจะลดน้อยลง จากที่มีเรื่องไม่ราบรื่นไม่ชอบมาพากล มันก็จะเริ่มหาทางออกทางแก้ และมีจุดจบมีบทสรุปเกิดขึ้นได้ ชาวลัคนาราศีกุมคะ ในเดือนสิงหาคมนี้ไม่ว่าคุณจะเจอกับปัญหาใด สมัยก็มองว่าทุกปัญหาจะมีทางออกทางแก้เสมอ และโดยมากแล้วคุณจะเจอกับคนที่จริงใจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องเพื่อนฝูงหรือคนรักคู่รัก ที่เข้ามาข้องแวะข้องเกี่ยวกับคุณนั้น ล้วนแต่จะมีความจริงใจ ล้วนแต่จะมีมิตรไมตรีที่ดีต่อกัน คุณจะได้คนที่เข้ามาช่วยเหลือ support ถ้าชาวลัคนาราศีกุมมีปัญหาเกี่ยวกับด้านการงาน งานที่มันยากหรือสลับซับซ้อน คุณจะมีทางออกทางแก้ คุณจะมองเห็นลู่ทางในการจัดการและแก้ไขปัญหางานนั้นๆ หรือบางครั้งบางทีมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคนในที่ทำงาน ความไม่เข้าอกไม่เข้าใจกันทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกันได้ ในเดือนสิงหาคมนี้ก็จะเข้าใจเจตนาของกันและกันมากยิ่งขึ้น และถ้าหากชาวลัคนาราศีกุมมีปัญหาด้านการเงิน คนในครอบครัวญาติพี่น้องจะไม่ทอดทิ้งค่ะ เขาจะคอยช่วยเหลือและ support ช่วยคุณหาทางออกทางแก้ได้ในที่สุด เมื่อมีปัญหาหลายๆอย่างเข้ามาแล้ว สมัยก็อยากจะฝากบอกชาวลัคนาราศีกุมนะคะว่า การหมั่นทำบุญทำทาน การหมั่นสวดมนต์ไหว้พระ ถือเป็นการสร้างกุศลและเสริมดวงชะตาเป็นอย่างดี ขอให้คุณทำสิ่งนี้เป็นประจำนะคะ ประการที่ 3 สิ่งที่ถือว่าเป็นข่าวดี สิ่งที่ถือว่าเป็นความโชคดี แก่ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมนั่นก็คือ สิ่งใดก็ตามที่คุณคิด สิ่งใดก็ตามที่คุณหวัง มันมักจะมีเรื่องราวหรือมีสัญญาณดีๆ ซึ่งเป็นสัญญาณที่บอกว่า เรื่องราวที่คุณคิดเรื่องราวที่คุณหวังนั้นมันมีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จได้ หรือคุณจะเริ่มมองเห็นว่าเรื่องราวที่คุณหวังนั้นมันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากยิ่งขึ้น หากเป็นในแง่มุมของการเรียนการศึกษา คุณอาจจะกำลังทำโปรเจกต์ทำ thesis ในการจบการศึกษา หรือกำลังยื่นข้อเสนอในการวิจัยต่างๆนานา มันจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากยิ่งขึ้น หากใครอยู่ในวัยทำงาน ช่วงนี้การเสนอความคิดความเห็นอะไรไป ก็มีผู้คนตอบรับความคิดเห็นของคุณเหล่านั้น เป็นที่ยอมรับเป็นที่รู้จัก มีเครดิตในวงการทำงานของคุณมากยิ่งขึ้น และถ้าเป็นในด้านการเงิน คุณต้องการเก็บเงิน ต้องการออมเงิน ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะ ที่เป้าหมายของตัวเลขที่คุณตั้งใจไว้ มันจะเข้ามาสู่ตัวคุณอย่างที่คุณคาดไม่ถึงค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมคะ ใครที่ทำการค้าการขายก็มีโอกาสที่จะปิดการขายได้ สมหวังดั่งใจปรารถนา รวมไปถึงคนที่กำลังวิ่งเต้นเอกสารเดินเอกสารในการทำสัญญาต่างๆ คุณอาจจะมีความไม่มั่นใจในช่วงแรก แต่สุดท้ายก็มักจะมีความราบรื่นเกิดขึ้นค่ะ อย่างที่สมัยได้บอกไป สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวัง มันจะมีลู่ทางและช่องทางดีๆเกิดขึ้นเสมอ มันขึ้นอยู่กับว่าความตั้งใจของคุณในด้านนั้นมากน้อยแค่ไหน และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ สมัยก็มองว่าเป็นข่าวดี เป็นความโชคดีที่จะเกิดขึ้นต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุม บางคนก็อาจจะได้เจอกับทั้ง3เรื่องราว หรือบางคนอาจจะได้เจอเรื่องราวใดเรื่องราวหนึ่ง ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมนั้นอยู่ในกะเกณฑ์ที่ดีแล้วนะคะ สมัยจึงอยากจะให้คุณหมั่นทำบุญทำทาน หมั่นสวดมนต์ไหว้พระ คิดดีทำดีประพฤติดี สิ่งดีๆเหล่านี้จะคอยเกื้อหนุนดวงชะตาของคุณให้มีความสำเร็จและราบรื่นค่ะ คร่าวๆเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ